เฮลสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองไป สู้ขู่สู้คนครับ พอกับบักหลาวัดศิวดลคนเก่าคนโกคนตะหังต่อแต่เหมือนเดิม ขณะนี้ท่านผู้ชมทุกท่านครับ <laughs> ท่านผู้ชมทุกท่าน <laughs> อยู่ในช่องวัดศิวดลระเบิดอะไรนะ OFFiCIAL ด้วยพี่น้องเด้อฮ้อนหลายพี่น้องอยู่นี่ อากาศเอานะครับฝนตกข้าวเดียว วันนี้เรามีเมนูนำเสนอพิเศษ นั่นก็คือ
นี่
คือกันบ่ต้มเอิงนะครับ พี่น้องวัดอัดคลิป แต่ว่าโทรศัพท์ error คลิปหลุดหายหมดเลยนะครับ มันบ่ save เครื่อง
อืม
ก็เลย นี่เมื่อกี้เพิ่งตำน้ำพริกเสร็จนะครับ
ว้าว
หูว่าเอิงซื้ออันเข้าไปไต่มาแตาใส
ไม่ได้ใส่
ไต่มาแตะรถเขามาขาย
หาไม่อยากเลย
หาปัญญากเลย กิโลละ320 บาท
อืม ใครบอกเลย
โอ้โห
ว้าว
ขออภัยพี่น้องสำหรับผู้ที่บ่กินอึ่งนะครับ แต่ว่าศิวดลนี่โคตรชอบเลย บอกเลย
เป็นอันนั้นอีกบ่ล่ะ
หืม
ลงคลิปได้บ่ล่ะ
ได้อยู่กับข้าว
ศิวดลเฮ็ดเองบ่
เฮ็ดเองบอเฮ็ดอันนี้เอง แต่อันนี้ฝีมือแม่
เฮ็ดอันนี้เอง
แม่น
เฮ็ดอันนี้เองได้นี่ฝีมือแม่ โอ้ my god
น้องเบล
นี่ถามว่าอึ่งกินอันใดมัน นี่พี่น้อง ไข่
ว้าว
กินแต่ไข่
โอ้
นี่พี่น้องไข่แตกโอ้
กลิ่นหอมมาก โอ
ของชอบบิวตี้ด้วยนะครับ
้ กลิ่นหอมมากเลย
โอ้พี่น้อง คิดอยากพี่น้อง เดี๋ยวนี้สมัยนี้ก็บ่ได้อีหยังมากเลย กดเบิ่งในเฟซในกลุ่มวาปีปทุมตลาดสด โพสต์ปุ๊บ เขามาส่งปั๊บเลย ไม่สะดวกสบายไม่ต้องไปไต่ยาก
แล้วก็มีเงิน
ว่าจะมี
ถ้าเอาตรงๆเด้อถ้าไปไต่อันหน้าก็บ่แม่นผู้ไต่ดอก
ผู้ใดไปไต่
<laughs> บ่อีตากับอีไห้ล่ะ
อีหน้าไต่สิบ่ได้แต่เข็นขากวะ
เป็นหน่อยๆซ้ำอันโป่งซ้ำหนึ่งโป่งแมวตัวใหม่ชื่ออะไรนะ
แมวตัวใหม่ชื่อน้องพารวย ส่วนตัวนั้นใครจะเรียกปีโป้หรือน้องสวยก็ได้นะ เพราะว่าหน้านางไม่สวยแต่เราอยากให้นางสวยก็เลยจะตั้งชื่อว่า น้องสวยกับน้องรวย
ทำไมหน้าน้องจะไม่สวยสวยจะตาย
สวยเหมือนบิวตี้เนาะ
สวยกว่าหน้าน้าอีก
ว้าย เมนูเราก็จะมีประมาณนี้เดี๋ยว หาลงเลยพี่น้อง
ไป
อ่อน
ถือไปได้บ่
ไปได้อยู่บิวตี้เบล
ตามไปตามไป
หนูเอาเสือมาผืนใหม่ลูกอันนี้มัน ตัวนี้ได้จริง
เอาบ่
น้องปีโป้
ไหนละน้องอยู่ไหนยังไม่
นู่นไง นี่ไงน้องตัวใหม่ตาเอ๋อ้ายเล่นไปไหนเร็ว ห่อนปะ
ฮอดเสร็จใหม่ๆพี่น้อง หาลงไหน
เอาลงเลย
มันนี้เข้าก็ได้นี่พี่น้อง
เนี่ย
ทอดปลา
ทอดปลา
ซึ่งเป็น ปลายุสางนะพี่น้อง นี่ปลายุสางพอไปเติมมาได้ทอดปลาหมึกพร้อม
พอจังใด
เอาดิ
พอปู
<laughs> กับปลาปูละ
อีตา
ไปเบียร์
ตอนนั้นตาไปทำงาน
ข้าวเจ้าเขาดิ
เต้อี
พระเจ้าออกไปแล้ว
อันนี้หนึ่งยังนี่
นี่หนึ่งตีนไก่ไปทำเฮ็ดเครื่องอื่น
เป็นสมัยมอยบ่
จังหวะ
ยั่วๆจ้า
ว้าว
ฉันคอยยืนเฝ้าก่อน
ต้องน้ำลายไหลแน่นอน
โดย
ปูบาสิเอาอันแนว
ตอนแรกว่าสิต้มมัน
เดี๋ยวแม่ปอกกูอยู่หลานเหรอ
ว่าจะต้มปลาคอใหญ่ บัดนี้อึ่งกัดมากก็เลยบ่ต้ม
ตัวบักไงเลยเนาะปลาคอ
โดย
ไงซ้ำไงซ้ำขานะวัด
สำคัญบิวตี้
ฮะ น้ำแข็งเราก็ไปตักมาจาก5
นี่
บาท
น้องขุนแผน
อันนี้โหลด
เอาลงเลย
แขนออกไป
กินเดี๋ยวแผนจะเปิดเข้ามา
ไป
เดี๋ยวตอนนี้ทุกคนต้องกินข้าวก่อน คุณแผนก็ต้องออกไปนะคะ
ปีโป้เขากินได้
เย็นนอนมันผ่านทางไหน
ปีโป้เธอทำอะไร
เป็นอะไร
อ้าย ปีโป้หาแนวกิน มันมืด มันมืด
ขอบคุณของฝากด้วยนะครับถึงบ้านแล้วปล่อยมันโลแหงแลนมันแหงนั่นดอก เอาผู้ใดปิดพัดลม
ไม่รู้ ก็กวาดบ้านไง
อ๋อ มันมีแต่ของเจ้า
นี่ตา ไม่มีข้าวเหนียว กินข้าวเต้านะตา นะเอาไว้ฟังพี่
ครับ
เอาไว้ฟังพี่
ตอนไหนเขาก็กินกันตัว
ฟังพี่
มาเรามาตักกันเลย
ยังไม่ได้ไปเอาน้ำเลยเนี่ย
ไป
เอามาเร็ว
มาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มากินนำกัน สวัสดีครับทุกคนนะครับ หลังจากที่เรากินต้มอึ่งเสร็จปุ๊บ ยามมื้อเช้าก็มากินต้มอึ่งอีกรอบ แล้วยามมื้อเว็นบ่มีหยัง ตอนนี้คือฝนสิตกครับพี่น้อง เหมือนฝนจะตกนะครับ แต่ว่าศิวดลสิเฮ็ดแนวกินก่อน สิทอดปลาหมึกกิน แป๊บนึงครับ ตามติดชีวิตคักเด้อพี่น้องนี่ <laughs> มา พาพี่น้องล้างถ้วยจะข้าว ล้างถ้วยพะนั้นล้างนั่น เออ บ่อยากตัดต่อ อยากให้พี่น้องเห็นแบบเรียวๆ เรียวไทม์ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณกลุ่มแม่ฮัก ขอบคุณพี่ตู่ ขอบคุณพี่เหมย ขอบคุณพี่แหม่ม ขอบคุณแม่ๆ พี่ๆ เอื้อยๆ ทุกคนนะครับ ที่ส่งของ ส่งแนวกินมาให้นะครับ วัดกับครอบครัวได้อยู่ได้กินก็ย้อนพี่น้อง ก็ย้อน FC ทุกคนนี่แหละครับ ขอบคุณมากๆ นะครับ ล้างอันนี้ก่อนพี่น้อง มันดำโพด เดี๋ยวทอดแล้วรสชาติมันจะ สิว่าเสียงอิหยังเสียงคอปเตอร์บ่แม่นเด้อพี่น้อง เสียงซักผ้าเครื่องปั่นไฟนะครับ มื้อนี้บ่มีตำบักหุ่งนะครับ บักหุ่งเบิด บักหุ่งอันเอามาจากแม่อาภรณ์มื้อนั้น หมดคาวเดียวพี่น้อง แซ่บครับ อันนี้ปลาร้าแซ่บๆ ด้วยนะครับ แล้วก็ปลาหมึกนะครับ เมื่อกี้มีสายเข้านะครับ อาหารจานโปรด หนวดปลาหมึกพี่น้อง กินได้กินดี กินบ่มีเบื่อ เมนูสุดแซ่บของเราก็นี่นะครับ พี่น้องอย่าทอดไฟแฮงเด้อนะครับ สำหรับน้องๆ บ่ได้สิมีน้องๆ เบิ่งบ่บ่นะครับ สำหรับคนที่ทอดปลาหมึกไม่เป็น บ่ได้บอกว่าไอ้เข็มเด้ <laughs> สำหรับผู้ที่ทอดปลาหมึกบ่เป็น เฮาอย่าใส่ไฟแฮงครับ ถ้าใส่ไฟแฮงนี่ ปลาหมึกมันสิขม แล้วมันก็สิไหม้ ใช้ไฟอ่อนๆ นะครับ ทอดแป๊บเดียวก็สุกพี่น้อง กินกับต้มอึ่งคือเก่าครับพี่น้อง อึ่งเหลือนะครับ ฝนสิตกแล้วพี่น้อง ทางอื่นตกบ่ จริงๆ มันต้องกินกับปลาหมึกด้วยเนาะพี่น้องเนาะ เรียบร้อยแล้วนะครับ เมนูของเรา เมนูของเฮากะนี่แหละครับ กินง่ายๆ ทอดปลาหมึกแล้วกะต้มอึ่งเด้อพี่น้อง ต้มอึ่งไข่นะครับ บ่อยากให้เห็นหลาย คลิปนี้ก็คงสิอำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปส่ำนี้สาก่อนนะครับ ต้มอึ่งไข่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาไข่อึ่งให้เบิ่ง นี่ กินอ่างก่อน ผู้ใดอยากกินต้มอึ่ง ปังปุริเย่ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวผมจะมากินอ่างอีกแล้ว อร่อย ชื่นใจ มีตำบักหุ่งก็จะแซ่บนะพี่น้องเนาะ ไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ว่าสิลงแต่เมื่อวานแล้วล่ะ แต่ว่าฝนตกฟ้าฮ้อง โทรศัพท์รวนนะครับ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ